ไปซะลาไอฮักเจ้าบ่ใดหรอกกลับไปซนะไปไมันมีความจบเป็นของอายุที่ฮักเจ้าบ่ใดกลับไปซะลาไปเอ,อเดี๋ยวอายเขาบ้านนะนะไป้ายไปสายบอกตรงๆว่าอาาอา้นั้นมีผัวแล้วฮักปานลวงแก้วแห้งพ่อปาน ืมอาอสาแล้วกาไปหาผู้มาอีขอโทษอายหักบ่ได้จะย้อนว่านั้นมีผัวแล้ว